ตอนนี้ก็คือ ผมได้ยินเสียงหวีดแล้วนะคะ น่าจะเป็น ไม่รู้ขบวนอะไร ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับหวีดไปแกครับ อุ้ย ไม่ใช่ K3LA นะครับ เครื่องกั้นลงแล้วครับ ลงแล้วครับเครื่องกั้น ลงครับเครื่องกั้นรถไฟ ตกใจทุกที แต่ผมขอยืนถ่ายไกลๆ โอ้ได้ยินเลย หนึ่งชุดนะครับโอ้ วิ่งตามไม่ทัน วิ่งตามไม่ทัน วิ่งตามไม่ทันไป ไปเร็วไปเร็ว โอ้ย โอ้โห โอ้
ปั่นตามปั่นตาม จะจอดพอดีเลยอ่ะขึ้นรถขึ้นรถกลับวงเวียนใหญ่
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
เก็บหน่อยลูก ระวังตกคลองนะลูกนะ
ครับ